มีผู้ สงสัยถามนะครับ ถามในฐานะที่ควรถาม ว่า ผมพูดว่ากรรมที่ทำ ด้วยโผฏฐัพพะตัณหา นะ หรือว่าที่มีโผฏฐัพพะตัณหาเป็นสหายร่วมกันสร้างผล จะเป็นผู้สร้างภาวะเพศ นะ ทีนี้คนที่ทำกรรมแล้ว เป็นอกุศลกรรมไม่ได้ภาวะเพศ เกิดเป็นกระเทยไม่มีโผฏฐัพพะตัณหาหรือไร นะถามดี เป็นอันว่าผมอธิบายไม่ละเอียดเท่าที่ควร นะครับ ความจริงก็ <coughs> มีโผฏฐัพพะตัณหานั่นแหละ ถ้าไม่มีโผฏฐัพพะตัณหา กรรมที่ทำไว้ นะ จะ เอ่อ ให้ไปเกิดจะต้องเป็นพวกรูปาวจรกุศลกรรมอรูปาวจรกุศลกรรม เพราะอยู่ดีๆโผฏฐัพพะตัณหาไม่ใช่อันตรธานหายไปเฉยๆถ้าไม่ปรากฏ มีอย่างเดียวเท่านั้นถูกกำลังของภาวนา รูปาวจรอรูปาวจรข่มไว้ พอไปเกิดนะอย่างไปเกิดเป็นรูปพระพรหมก็จะเป็นผู้ที่ไม่มี ภาวะเพศ นะนอกนั้นต้องมีทั้งนั้น นะครับ มีโผฏฐัพพตัณหาทำกุศลกรรม ก็ไปเกิดเป็นคนมีภาวะเพศ ทำอกุศลกรรมก็ไปเกิดเป็น ผู้มีภาวะเพศ จะเห็นว่าสัตว์เดรัจฉานมีสุนัขเป็นต้นมันก็มีตัวผู้ตัวเมีย นะ แม้มาอ้อจริงว่าอ้อจริงทำไมเห็นอยู่ทุกวันทุกวันนะ ยกตัวอย่างมาชี้เห็นตอนนั้น นะครับ แต่ว่าอกุศลกรรมบางอย่าง มันทวนกระแส ของกรรมที่จะน้อมไปเพื่อสร้าง นะอะไรนะ สร้างภาวะเพศ นั่นก็คือกาเมสุมิจฉาจาร นะครับ กาเมสุมิจฉาจารเท่านั้น นะ แม้ว่าคนนั้นจะมีโผฏฐัพพะตัณหา นะกะแต่กรรมนั้น นะจะทำให้ บกพร่องเรื่องภาวะเพศเกิดมาเป็นคนที่ไม่มีภาวะเพศไปนะครับ และอุตส่าห์มีผู้สงสัยสงสัยเพิ่มเติมอีก นะไม่รอให้ถึงปริเฉทที่หกนะครับ ซึ่งจะอธิบายเรื่องนี้ชัดเจนแต่ขอกล่าว เกริ่นสักนิดๆหน่อยๆและพวกที่เขาบอกว่าอุปโตพยัญชนก นะ คนสองเพศนะ นะ ในพระสูตรนะวาระหนึ่งเป็นหญิงวาระหนึ่งเป็นชาย ก็เป็นอันว่าคนคนเดียวกันมีเพศถึงสอง นะพูดเสียว่า two in one อ่าอย่างนั้นนะครับ อ่าและพวกนี้จะเป็นยังไง จริงๆในตำราท่านบอกว่า มีเพศเดียวครับ นะ มีเพศเดียว ไอ้ที่ปรากฏความเป็นหญิงความเป็นชายออกมานะ มันอีกอย่างนะปกตินะครับ อวัยวะส่วนประกอบของร่างกายท่าทางอิริยาบถ นะสันฐานของมือของเท้าก็จะคล้อยไปตามภาวะเพศที่มีอยู่ นั่นแหละนะแต่ว่าคนพวกนี้มีลักษณะพิเศษเกี่ยวกับว่าไปทำกรรม เกี่ยวกับเรื่อง เมถุนธรรม นะ ก่อนหน้าที่จะไปเกิดเป็นอุปโตพยัญชนกคือเป็นคนยินดีในทั้ง ในเพศทั้งสอง นะครับ ยินดีได้ในเพศทั้งสอง นะ ทีนี้ก็ไปทำกุศลกรรมกุศลกรรมนั้นเกิดให้ผลเกิดมาเป็นมนุษย์ แต่ก็จะเป็นคนมีเรื่องบกพร่องเรื่องนี้ ถ้าหากว่า ทำกุศลกรรมนะครับไม่ใช่อกุศลกรรมก็จะไม่ไปเกิดในสัตว์เป็นสัตว์ในอบาย สัตว์ใน ในในในสุคตินี่แหละ นะแต่ความประพฤติอย่างนี้จะเป็นเหตุให้ เป็นคนที่มีสองเพศ เรียกว่ามีสองเพศอุปโยโตพยัญชนก นะ แต่ว่าโดยปรมัตถภาวะเพศเขาจะมีอย่างเดียว คือปุริสะ นะภาวะหรืออิทธิภาวะ ถ้ามีปุริสภาวะเขาก็เรียกว่า ปุริสอุปโตพยัญชนก ถ้ามีอิทธิภาวะก็เรียกว่าอิทธิอุปโตพยัญชนก ถ้าเป็น มี เป็นปุริสอุปโตพยัญชนกซึ่งมีภาวะ เพศคือเพศชายแล้วก็ นะ ตัวเองทำให้เขาท้องได้ แต่แต่ท้องไม่ได้ นะถ้าเป็นอิทธิอุปโตพยัญชนกมีภาวะเพศเดียวคืออิทธิภาวะ ทำให้เขาท้องก็ได้ท้องเองก็ได้ นะว่าไว้พิลึกนะครับ นะ ฟังหยาบๆอย่างนี้ไปก่อนนะก็ไปดูที่ปริเฉทหกแต่ส่วนมากผมมักจะพูดอธิบายข้ามๆมันดูมันบัดสีบัดเถลิงทำนองนั้นไม่ค่อยจะกล้าพูดเต็มปากเต็มคำนะ ใครอยากได้ความละเอียดให้ไปดูอรรถกถาพระวินัย นะครับอรรถกถาพระวินัย นะพูดไว้เกี่ยวเรื่องเพศนะแหม ชัดแจ้งโจงครึ้มยังไงบอกไม่ถูกถ้าไม่ทำไว้ในใจให้ดีเป็นโยนิโสมนสิการผมว่าใจแตกเอาได้เหมือนกันนะ นะ เป็นอย่างนี้นะครับ เอาแล้วต่อไปนี้ท่านทั้งหลายจะได้เรียนมรณะมรณุปติจตุกะ หมวดหมวดสี่เกี่ยวกับความเกิดขึ้นแห่งมรณะ มรณะก็แปลว่าความตายนั่นแหละพูดง่ายๆว่า นะ ความตายนี้นะมีอาการสี่ ความอุบัติแห่งมรณะสี่อย่าง ชื่อว่าความอุบัติแห่งมรณะมีสี่อย่างคือ มรณะเพราะสิ้นอายุหนึ่ง มรณะเพราะสิ้นกรรมหนึ่งมรณะเพราะสิ้นทั้งสองอย่างหนึ่ง มรณะเพราะอุปัจเฉทกกรรมหนึ่งดังนี้นะ สิ้นอายุสิ้นกรรมทั้งสิ้นอายุทั้งสิ้นกรรมสองอย่าง นะ แล้วก็อุปัจเฉทกกรรมนี่ก็เป็นเหตุแห่งมรณะนะครับ แปลว่ากรรมที่เข้าไปตัดขาด หรือ นะ ถ้าหากว่าในวิสุทธิมรรค ใน นิเทศว่าโดยการเจริญมรณสติ คำว่ามรณะเพราะสิ้นกรรม นะท่านเปลี่ยนคำพูดว่ามรณะเพราะสิ้นบุญ นะครับเพราะท่านถือว่าเราตั้งอยู่ในสุคติ นะซึ่งเป็นไปด้วยอำนาจแห่งบุญ เพราะฉะนั้นควรจะพูดว่ามรณะ เพราะสิ้นบุญกันไปเลย แต่ว่าในอภิธรรมท่านพูดเป็นสาธารณะ ไม่ว่าจะเกิดในสัตว์เป็นสัตว์ในสุคติหรือในทุคติก็ตาม นะ ก็มีการ สิ้นบุญสำหรับสัตว์ในสุคติ มีการสิ้นบาปเพราะเป็นสัตว์ในทุกขตินะ เพราะฉะนั้นก็รวม เข้ามาเสียได้คำว่ากรรมนะเพราะว่าบุญบาปเป็นเรื่องของกรรมกุศลกรรมอกุศลกรรมนะครับ คำอธิบายความอุบัติ นะความเกิดขึ้นแห่งมรณะสี่อย่าง ในคำว่ามรณะเพราะสิ้นอายุเป็นต้นวีมีวินิจฉัยดังนี้ ความตายเพราะความสิ้นไปรอบแห่งอายุตามที่กำหนดไว้ในคตินั้นๆ แม้ว่าอานุภาพของกรรมในอันยังอัตภาพให้เป็นไปยังมีอยู่ก็ตาม ชื่อว่ามรณะเพราะสิ้นอายุ เหมือนอย่างในสมัยที่พระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ ในสมัยนั้นอายุของพวกมนุษย์ทั้งหลายมีประมาณร้อยปี ผู้ใดตายในคราวที่มีอายุร้อยปีผู้นั้นชื่อว่าตายเพราะสิ้นอายุ ก็คำที่ตรัสไว้ว่าอัปปมิตังภิกขเวมนุสสานังอายุ ปยานโสวัสตตังอัปปกังวาปิโยนะ ดูกระภิกษุทั้งหลายอายุของพวกมนุษย์นี้น้อย นะภพหน้าก็ยังต้องไปจึงควรทำกุศลควรประพฤติพรหมจรรย์ การที่เราเกิดมาแล้วไม่ตายไม่มี ดูกระภิกษุทั้งหลายผู้ใดเป็นอยู่ได้ยืนนานผู้นั้นเป็นอยู่ได้ร้อยปีเกินไปบ้างก็นิดหน่อย ดังนี้นะ คำนี้ตรัสด้วยอำนาจพระมหากรุณาหวังประโยชน์เกื้อกูลแก่ภิกษุเหล่านั้นเสียจริง ว่าอายุน้อยนะอย่านึกว่ามากมายอะไร นะ ทีนี้ถ้าหากว่าไม่มีภพหน้าก็ไม่แปลกอะไรแต่ว่าภพหน้าก็มีแล้วเราก็ยังต้องไป นะเพราะฉะนั้นก็อย่าประมาท ต้องเตรียมเนื้อเตรียมตัวคือ ทำกุศลไว้ประพฤติพรหมจรรย์ไว้จะได้สวัสดีไม่ประสบความทุกข์ความเดือดร้อน มีการต้องไปตกนรกอบายภูมิเป็นต้น นะ คนเราเกิดมาแล้วไม่ตายนั้นไม่ไม่มีหรอกนะ ใครก็ตามเป็นอยู่ได้ยืนนานสักหน่อย นะอย่างดีก็ร้อยปี เกินร้อยปีไปบ้างก็นิดหน่อย แต่ยังไงยังไงไม่ถึงสองร้อยปี นะครับ นะ ที่ตรัสไว้อย่างนี้นั้นพึงทราบว่าเป็นอันตรัสถึงความตายเพราะสิ้นอายุเป็นสำคัญนั่นเองก็ระยะเวลาที่ชีวิตจะพึงตั้งอยู่ได้จนถึงความขาดสายไปชื่อว่าอายุ นะ คือเราความจริงอายุมันก็ขึ้นอยู่กับกรรมเหมือนกัน นะเราทำกรรม อะไรเอาไว้นะครับ อ่ ซึ่งเป็นเหตุให้เราเกิดมากรรมนั้นนะนะครับก็กำหนด นะอายุของเราไว้ด้วย นะแต่ว่ามันผ่านมาทางวิญญาณ เพราะอายุนี่เป็นชื่อของวิชีวิตินทรีย์เป็นรูปธรรมที่เกิดจากกรรม นะอย่างในคำว่าอายุ อายุอุสมาจวิญญาณังยะถากากายังชหันติมังอัปปวิโทตถาเสตินิรัตถังวการิงคะแดงอายุไออุ่นวิญญาณละกายนี้ไปเมื่อไรกายนี้ก็ ถูกทิ้งไว้ราวกับท่อนไม้ที่หาประโยชน์ ไม่ได้แล้วฉะนั้นอายุนั้นท่านก็พูดไว้ชัดเจนว่าชีวิตินทรีย์ แต่ขอให้ทราบว่า เป็นระยะเวลาของชีวิตตินทรีย์ที่จะตั้งอยู่ได้ นะครับ ถ้ากรรมนั้นนะให้วิบากแล้วนะ เป็นวิบากที่มาจาก นะกุศลกรรม นะเอากุศลก่อนเพราะเราเป็นสัตว์ในสุคติ มาจากกุศลกรรมที่มีกำลัง มีอานุภาพก็จะเป็นเหตุให้ วิญญาณนั้นนะ ทำนามรูป นะ ให้เป็นไปตามพระบาลีที่ว่าพระวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป นะรูปที่บังเกิดที่แรกพูดเฉพาะรูปที่บังเกิดที่แรกก็คือรูปที่เกิดจากกรรม ในปฏิสนธิขณะ นะตัวชีวิตอินทรีย์นั้นเพราะได้วิบาก ที่มีประสิทธิภาพ เป็นปัจจัยก็จะค้ำจนอัตภาพของเราให้ตั้งอยู่ได้นาน อย่างสมมุติว่าเราเป็นคนมีศีล นะงดเว้นการฆ่าสัตว์มานาน ไม่มีมือเปื้อนโลหิตมานาน นะ ไอ้กรรมที่ทำ กรรมคือการรักษาศีลข้อนี้ได้จะเป็นเหตุให้เรามีอายุยืน นะ ท่านถึงได้บอกว่า กรรมของผู้มีปกติงดเว้นจากปาณาติปาตจะเป็นเหตุให้อายุยืน นะครับ แต่ นั่นนั่นแหละเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นเหตุให้อายุยืนแต่ก็ขึ้นอยู่กับระยะเวลาของกัปด้วย นะ พูดง่ายๆว่าคราวนั้น กัปกำลังเสื่อมหรือกำลังเจริญ นะเป็นอันพูดถึงอันตรกัปนั่นเอง อันตรกัปนั้นเป็นอย่างนี้ทีแรกนะครับ นะมนุษย์มีอายุเพียงสิบปี นะ <coughs> ระยะเวลานั้นนะครับมนุษย์เนี่ยนะเป็นคนที่ ไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษ พบเห็นกันก็สำคัญว่า <coughs> เป็นเนื้อเป็นสัตว์และประหัตประหารกัน นะ เกิดความทุกข์เสวยความเดือดร้อนมากเข้าก็สักจะสำนึก ว่าเป็นเพราะเราสมาทานกรรมชั่ว นะไม่สมาทานกัลยาณธรรมกรรมดีและพวกเราจึงได้เป็นอย่างนี้ เกิดทุกข์พิกภัยเข้า <coughs> ปราหายากอย่างนี้เป็นต้น พอเกิดสำนึกแล้วอย่างนี้ก็สมาทานกรรมดีกันต่อมีการรักษาศีลเป็นต้น คราวนี้อายุก็เพิ่มขึ้น ร้อยปีเพิ่มปีร้อยปีเพิ่มปี นะฮะจังสมาทานกรรมดีกันอยู่ก็เพิ่มไปอย่างนี้นะครับ นะร้อยปีเพิ่มปีจนกระทั่งถึงอสงไขยปี อายุกับของมนุษย์เนี่ยมีถึงอสงไขยปีทีเดียวนะ นะพอถึงอสงไขยปีมันเนิ่นนานนานแสนนานอย่างนี้ก็ประมาทอีก นะ เหมือนกับว่าไม่ตาย นะ การมองไม่เห็นความตายรออยู่เบื้องเบื้องหน้าเป็นเหตุให้คนประมาท เมื่อจิตใจประมาทนะมันก็ไหลไปทางต่ำ ก็ทำแต่อกุศลกรรมทั้งหลายอันชั่วช้าไม่ยินดีในการทำกุศลกรรม อายุก็ลดน้อยถอยลงไปอีก ร้อยปีลดปีร้อยปีลดปีร้อยปีลดปีจนกระทั่งเหลือสิบปีอีก นะ ระยะจับตั้งแต่สิบปีขึ้นไปเรื่อยจนถึงอสงไขยปีก็เรียกว่า วิวัตกัป ระยะกัปกำลังเจริญ นะ จากอสงไขยปีลดลงมาจนกระทั่งเหลือสิบปีสังวัตกัปกับกำลังเสื่อมนะ เป็นอย่างนี้นะครับ เวลานี้อยู่ในระยะที่กัปกำลังเสื่อม นะ เพราะปรากฏว่า ลดลงนะในสมัยพุทธกาลมีอายุกันประมาณสักร้อยปีเท่านั้นเอง อายุกับของมนุษย์ ร้อยปีลดปีร้อยปีลดปีเดี๋ยวนี้ก็ประมาณสักเจ็ดสิบกว่าปีเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้า เนี่ยนะครับ นะและผมเชื่อว่าเป็นอย่างนี้นะ เพราะว่า มันโตกันเร็วจังไอเดี๋ยวนี้นะครับ อายุสิบสามสิบสี่นะผมก็อยากจะเป็นผัวเป็นเมียกันแล้วพูดง่ายๆอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับใจแตกกันเป็นแถวแล้ว มันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ระยะนี้ นะอยู่ในระยะที่กัปกำลังเสื่อมนะครับเพราะฉะนั้นที่พระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้นะครับ ประมาณร้อยปีนั่นสมัยที่พระที่พระองค์ยังทรงพระชนชีพ นะครับ นั่นแหละ ถ้าใครตายในระหว่างนี้คือใกล้ๆร้อยปี น้อยกว่าร้อยปีนิดหน่อยเกินไปกว่าก็นิดหน่อยก็เรียกว่าตายเพราะสิ้นอายุ นะ พูดง่ายๆว่ากำลังของกรรมที่ค้ำจนชีวิตอินทรีย์ให้รักษารูปธรรมทั้งหลายของเราไปตลอดนะครับยังไงยังไงนะครับก็ไปได้เพียงแค่นี้ นะ ไม่ได้ มากไปกว่านี้สักเท่าไหร่น้อยกว่านี้ก็นิดหน่อยนะครับ ก็ถ้าใครมาตายในระหว่างนี้ก็เรียกว่าตายเพราะสิ้นอายุ ส่วนพวก ความตายเพราะกรรมที่ทำภพนั้นๆให้บังเกิดผลิตวิบากจบสิ้นแล้วแม้ว่าอายุที่กำหนดไว้สำหรับคตินั้นๆจะมีเหลืออยู่ก็ตาม ไม่มีเหลือแล้วก็ตามแม้ว่าปัจจัยมีคติคติสมบัติคือสุคติคติวิบัติคือทุคติกาละคือกาละสมบัติ คือการที่พระราชาทรงตั้งอยู่ในธรรมผู้คนมีจิตใจสูงส่งกาลวิบัติคือการที่มีสภาพตรงข้ามกับกาลสมบัตินั้นเป็นต้น อันควรแก่วิบากนั้นๆยังมีพร้อมเพรียงก็ตามก็ชื่อว่ามรณะเพราะสิ้นกรรม นะ กรรมที่ทำภพนั้นให้บังเกิดภพในที่นี้ก็อุปปัตติภพ อุปาทานขันธ์ห้าของเรานั่นเอง นะ กรรมนั้นผลิตวิบากจบสิ้นแล้วนะครับ จริงอยู่ไอ้ชีวิตอินทรีย์ที่มีเพราะวิญญาณนั้นเป็นปัจจัยพอมีไปแล้วนะครับก็ไปของเขาเรื่อยตามอายุกับ นะครับแต่ถึงแม้ไปอย่างนั้น นะมัน รูปธรรมนี่มันเป็นอย่างนี้มันไม่มีการเปลี่ยนแปลง จากอย่างหนึ่งไปอย่างหนึ่ง ชีวิตอินทรีย์ซึ่งเป็นรูปที่เกิดจากกรรมมีอยู่เสมอตลอดเวลา นะทุกขณะจิตไปเลยทีเดียวจนกระทั่งเราตาย แต่ว่าวิบากไม่ได้เป็นอย่างนั้นบางทีก็มีบางทีก็ไม่มีบางทีวิบากนั้นมีบางทีวิบากนี้ไม่มี นะครับอย่างพอ ขึ้นวิถีนะมารับรู้อารมณ์ทางทวารทั้งหลายวิบากทั้งหลายก็สงบไปคราวนั้นเป็นไปโดยความเป็นวิถีจิต สิ้นสุดแล้วก็ตกมาเป็นวิบากคือภวังค์อีกรอการขึ้นวิถีอีกอะไรมีการเปลี่ยนแปลงอยู่อย่างนี้ ทีนี้ถ้าหากว่ากรรมที่สร้างภพนั่นนะครับผลิตวิบากได้หมดสิ้นมีกำลังเพียงแค่นั้น ในอันที่จะนะทำภพนี้สำเร็จผลิตวิบากเลยแค่นั้นขาดสาย คราวนี้ก็จำต้องตาย ทั้งๆที่กำลังของชีวิตอินทรีย์ยังมีอยู่ก็ตาม อายุพูดง่ายๆว่าอายุยังเป็นไปอยู่ก็ตาม นะคำว่าผลิตวิบากจบสิ้นแล้วหมายเอาภวังค์เป็นสำคัญ นะ เพราะภวังค์นั้นเป็นองค์แห่งภพ กำลังให้วิบากภวังค์อยู่ดีๆถึงคราวที่จะเป็นภวังค์อีก พ้นวิถีมาเป็นภวังค์อีกเป็นไปไม่ได้ซะแล้วว่างั้นเถอะ นะหมดกำลังเพียงแค่นี้อย่างนี้เขาเรียกว่าตายเพราะสิ้นกรรม นะบางคนอายุสี่สิบห้า สี่สิบหกปีไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรหรือปรากฏว่าตาย นะตายเพราะสิ้นกรรม บางคนกำลังของกรรมนั้นแหมเรี่ยวแรงแข็งขันนักหนา นะเลยอายุกลับไปตั้งนานแล้วอะนะครับกำลังของชีวิตตินทรีย์ นะเลยอายุกลับไปนานไม่ยอมตาย กรรมเข้ามาบำรุงเลี้ยงอยู่อย่างเงี้ยไปถึงโน่นนะ นะครับร้อยปี อ่ายังไม่ตายร้อยเอ็ดปีร้อยสองปีว่าไปเรื่อยนะครับ <coughs> จนผู้ที่รอจะรับตำแหน่งต่อคอยแล้วคอยอีกนะจะได้ตำแหน่งนี้ต่อเมื่อผู้นั้นตาย นะครับ ทำท่าจะหมดหวังไป เพราะว่าไม่ยอมตายสักทีอย่างนี้เป็นต้น นะ <coughs> ถ้าเกิดตายขึ้นมานะก็เรียกว่าตายเพราะสิ้นกรรมนี้เป็นอย่างนี้นะครับ คำว่าไม่นะ วิ อายุคือชีวิตอินทรีย์ที่กำหนดไว้สำหรับคตินั้นๆจะเหลืออยู่มีกำลังเหลืออยู่ก็ตามนะ ไม่เหลือแล้วก็ตาม แม้ว่าปัจจัยมีคติคติ สมบัติก็คือสุคตินะ <coughs> นะอันควรแก่วิบากนั้นๆยังมีพร้อมเพรียง พูดง่ายๆว่าเราจะเสวยกุศลวิบากได้ดี ก็ต่อเมื่อเราตั้งอยู่ในสุคติ นะ ถ้าเราตั้งอยู่ในทุคติไม่อาจจะเสวยวิบากทั้งหลายได้โดยดีหรอก นะ เพราะว่าอัตภาพของสัตว์ในทุกขติห้ามไว้ นะ ไม่ให้เราเสวยวิบาก นั้นๆได้โดยดีเพราะฉะนั้นอย่าไปพยายามเลยครับ นะ สร้างบ้านทรงสเปนให้หมามันอยู่ นะครับมันก็เสวยวิบากของมันได้แค่นั้น มันไม่รับรู้หรอกครับไอ้ทรงสเปนมันดีกว่าไอ้ทรงนั้นทรงนี้ยังไง นะหรือว่า นะทำอาหารอย่างดีเลิศ บางทีนะอาหารหมานะเลี้ยงคนจนไปได้หลายเดือนนะเดือนเดียวอาหารหมา นะไอ้ข้างบ้านผมก็เลี้ยงหมาฝรั่งไว้ นะปรากฏว่าอาหารค่าอาหารสุนัขเดือนละสองหมื่น นะ งดยังมีค่า คนคนเลี้ยงสุนัขโดยเฉพาะอีกคนนี้ต้องพา หมาไปวิ่ง รอบรอบสนามตอนเช้าเช้าเย็นเย็นไม่งั้นมันจะอ้วนเปละเกินไปอะไรต่ออะไร นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ นะ แล้วมันรับรู้ไหมอาหารดีๆวิเศษวิโสอย่างนั้นว่ามันอันนี้มันดีกว่าอันนี้ นะอันนี้มันรสชาติมันเยี่ยมกว่า นะ หมาพวกนี้นะสักแต่ว่าเนื้อติดหนังไอ้ไอ้เนื้อ เนื้อติดกระดูกให้มันแทะเพลินเพลินมันก็พอใจแล้ว นะแล้วไปสรรหาดีอะไรยังไงมันก็ไม่ ไม่ได้ประโยชน์ไม่รับรู้เพราะวิบากมันเสวยได้แค่นั้นจริงๆอัตภาพของเขาเป็นอย่างนั้นเสวยวิบากได้แค่นั้น ไอ้เราเราเป็นมนุษย์เราที่คิดเผื่อหมาไปเอง <laughs> บางคนเนี่ยซื้อโทรทัศน์ให้มันดูนะ นะ <laughs> ไปถึงขนาดนั้นนะครับ <coughs> ทีนี้เกิดในสุคติตัวเองเป็นสัตว์ในสุคติก็ควรแก่วิบากเยี่ยมเยี่ยมทั้งหลาย นะถ้าเป็นมนุษย์นะครับ วิบากเยี่ยมเยี่ยมทั้งหลายนะที่เป็นของเทวดาเราก็ไม่อาจจะเสวยได้หรือเสวยได้เราก็ไม่ซาบซึ้ง นะ <coughs> ซึมซับอะไรทักเท่าไหร่นะครับขอบเขตของเราก็เฉพาะความเป็นมนุษย์นะครับ <coughs> เพราะฉะนั้นแม้แต่มนุษย์ด้วยกันแหละนะครับก็ยังไม่เท่าเทียมกันนะ นะ นะ คนหนึ่งได้ยินได้ฟังเพลง ร็อกแอนด์โรลเนี่ยก็แหมก็ นะก็เรียกว่าสั่นเทิมไปทั้งตัวโดยความซาบซึ้ง นะแต่บางคนมันต้องคลาสสิก นะ ถ้าหากว่าให้คนที่ชอบร็อกมาฟังคลาสสิกนะมันจะเกิดความง่วงเหงาหาวนอนฟังไม่รู้เรื่องอะไรกันขึ้นมาเพราะขอบเขตของเขามันก็แค่นั้น อย่างนี้เป็นต้นนะครับมนุษย์ด้วยกันเองยังเป็นอย่างนี้เป็นนี้ต่างภูมิกันสิ้นเชิง มันจะสักขนาดไหน <coughs> เอาพูดรวมๆไปว่าถ้าหากว่า เป็นสัตว์ในสุคติก็สามารถจะเสวยวิบากที่เยี่ยมเยี่ยมได้ที่เหมาะแก่ <coughs> ความเป็นสัตว์ผู้มีคตินั้นๆ คตินั้นๆก็พร้อมที่จะให้เสวยวิบากอย่างนั้นแต่กำลังของกรรมมาสิ้นสุดเสียเองหมดเสียเอง นะไม่ได้ขัดข้องด้วยคติอะไรเลยคราวนี้ก็ต้องตายเพราะสิ้นกรรม เอ้ย <coughs> ตกแล้วสิ้นกรรม นะครับ การ นะ อุปธิเป็นต้นเนี่ยก็ก็ทำนองเดียวกันกับคตินั่นแหละไม่จำเป็นต้องอธิบาย ความตายเพราะอายุและกรรมสิ้นไปพร้อมกันทีเดียวคือในเวลาใกล้เคียงกันเสียเหลือเกิน ชื่อว่ามรณะเพราะสิ้นทั้งสองอย่าง กำลังของชีวิตินทรีย์ก็มาสิ้นระยะนี้ นะกำลังของกรรมก็มาสิ้นในระยะนี้ ความตายเพราะถูกอุปัชเฉทกกรรมกรรมที่เข้าไปตัดรอนอย่าไปปนกับอุปฆาตกกรรมนะ นะคนละอย่างอุปฆาตกกรรมนะมาในกรรมหมวดสี่มีชนะอะไรนะชนกกรรมเป็นต้นอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ฟังดูเนื้อความก็รู้แล้วว่าไม่เกี่ยวเป็นคนละส่วนกัน บางอย่างที่ทำไว้ในอดีตหรือแม้ในปัจจุบันนี้นี่แหละ เข้าไปตัดรอนความเป็นไปของขันธสันดานให้ขาดสายเสียในระหว่าง <coughs> มีการปลงชีวิตตนเองบ้าง กรรมก็ยังไม่สิ้นชีวิตินทรีย์ก็ยังเป็นไป แต่ก็เกิดมาปลงชีวิตของตัวเสียนะ <coughs> นะ ถูกผู้อื่นปลงชีวิตบ้าง นะ ไอ้การปลงชีวิตบางทีมันไม่น่าเชื่อนะว่าจะปลงกันได้ง่ายๆนะไอ้อะไรเด็กปีหนึ่งรับน้องใหม่อะไร ดูตามเนื้อหาที่เขาเล่าให้ฟังมันก็ รายนี้ไม่ไม่เห็นว่าหนักหนาสาหัสอะไรสักเท่าไหร่ แสดงว่าชีวิตเขาเปราะบางมากใจน้อมไป นะเพื่อจะฆ่าตัวตายอยู่แล้วลักษณะนี้เขาทางแพทย์ จิตแพทย์เขาเรียก อะไรนะ โรคซึมเศร้า นะครับ <coughs> พวกนี้จะมองโลกในแง่ร้ายนะ <coughs> อย่างนี้นะครับถูกผู้อื่นปลงชีวิตถูกเขาฆ่านั่นเอง